ใครที่มา Milan นี่คือร้านห้ามพลาด ว่าร้านนี้สู้มิชลินแบบหลาย ๆ ดาวได้เลยอะเชฟทำทุกอย่างคนเดียวทุกเมนู นี่ไวน์ปี เจ็ดสาม นะครับ ยังไม่เปิดนะบาโรโลปี หกเจ็ด นะครับ ยังไม่เปิด กัมเบโรรอโซนะ
เพราะอะไร
กุ้งแดง
ถ้ากุ้งไม่แดง ไม่มีแรงเดิน
<laughs> ใจดีมาก
ว้า
ให้ชิมก่อนเลย
ว
อ๋อ nice <laughs> อย่างนั้นเราจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตอนนี้คือแบบคิดถึงอะไรวะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
มาแล้ว นี่นะฮะ brown crab โอ้ยมันมันแน่นขนาดนี้
อะไร
ฟินน่าฟิน มันคือ clam แต่เป็น clam ยักษ์ ว้าว โหสดมาก อร่อยจริงๆ
อืมใช่ไหมหวานมาก แล้วมีความเค็มนิดๆอร่อยมาก มากมากแบบแมกเมก
อยากกิน
อร่อยมาก บอกแล้วว่าไอเนี่ยอร่อย
ใบมาก
แม่ขอกินมากสิ อร่อย
สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Dan Neramit in Europe นะครับ แน่นอนนะครับ ทริปนี้นะครับ เรามาทั้งอิตาลี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมันนะครับผม และวันนี้ผมจะรวมร้านเด็ดนะครับ ที่ถือว่าเป็น Hidden Gems of Europe นะครับ ไม่ใช่ร้าน tourist ไม่ใช่ร้านที่มีดาวติดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เด็ดจริงการันตีนะครับ ไปดูกันว่ามีร้านไหนบ้าง ลุยกัน ใครที่มา Milan นี่คือร้านห้ามพลาด ซึ่งร้านนี้เนี่ยจริงๆ ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง Milan นะครับ ผมต้องขับรถออกมาประมาณสัก สี่สิบ กิโลนะครับ อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าวาเรเซ่นะฮะ การันตีเลยนะครับว่าร้านนี้สู้มิชลินแบบหลายๆ ดาวได้เลยอะและที่สำคัญเลยนะครับ เชฟทำทุกอย่างคนเดียวทุกเมนู ในครัวมีคนเดียว เข้ามาถึงนะครับก็จะเจอคลังไวน์ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเยอะมหาศาลมากๆ กับร้านที่มีแค่ สี่ โต๊ะเท่านั้นนะครับ แล้วไวน์แต่ละตัวนะครับคือ top top ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ไวน์ปี เจ็ดสาม นะครับ ยังไม่เปิดนะบาโรโลปี หกเจ็ด นะครับ ยังไม่เปิด แล้ววันนี้นะฮะผมเปิดเป็นแบบคอร์ส wine tasting นะฮะสี่แก้วนะ เป็น premium wine สามสิบ ยูโรนะฮะ โห บอกเลยว่าราคาดีเกินเลยอะ ก็มาถึงแล้วครับเชฟ เอ็กซ์ แอล yeah ว้าว ต้องบอกว่าหอมมากนะ นี่คือลูกสนนะ เมนูแรกนะครับ เราต้องกินเป็น step นะฮะ ก็คือเริ่มจากข้าวโพดอ่อนก่อนนะครับ ตามด้วย baby carrot นะครับ และเมนูที่สองนะครับ เขาก็เสิร์ฟเป็นตัวนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ารสชาติคือแบบสุดยอดและเข้ากันมาก แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเมนูที่สาม และต่อด้วยสี่นะครับ ผมก็พยายามจะทำความเข้าใจกับภาษาอิตาเลียนนะครับ แต่ไม่ต้องทำความเข้าใจแล้วฮะ ใช้ลิ้นเข้าใจแทนดีกว่า นี่ แต่ตอนนี้โอ้โหต้องบอกหอมมากนะ หอมจริงๆ เขาทำคล้ายๆโดนัทนะ มันเป็นโดนัทแบบให้กินเป็นของคาวอะเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเห็ดพอชีนี่นะครับ ที่นี่เขาจะเป็นเมนูที่ตามฤดูกาลนะ ตาม season ให้เชฟ recommend มาให้หมดเลย อร่อยจริงๆ และจานนี้นะฮะเป็น scallop นะครับ
ชิมเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง
อร่อยไหม กุ้งแดงนะที่ขึ้นชื่อสุดๆนะครับ ก็คือ Gambero Rosso นะครับ เสิร์ฟแบบดิบนะครับ เป็นแบบ raw นะ Gambero Rosso นะ
เพราะอะไร
กุ้งแดง
ถ้ากุ้งไม่แดง ไม่มีแรงเดิน
อร่อยมาก แล้วมาถึง main course นะครับ ก็เสิร์ฟเป็นไวน์แดงตัวนี้นะครับ main course นะฮะ เป็น Pluma Iberico นะฮะ เป็นหัวไหล่ของหมูดำสเปนกับ burrata โอ้ bravo มาหาได้นะครับเชฟ Excel นะครับ ที่นี่นะฮะ บอกเลย bravo yes Thank you. ปิดท้ายนะครับด้วยของหวานนะครับ complimentary นะครับ ซึ่งความน่ารักของที่นี่นะฮะ ก็คือกินกันไม่ไหวแล้ว ให้ห่อกลับบ้านได้ด้วย ดูดิ เย้ มาเมืองติดทะเลเราก็ต้องเล่นซีฟู้ดกันแบบยกใหญ่นะครับ นี่คนนี้ชอบมากซีฟู้ดเย็น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าซีฟู้ดสไตล์ยุโรปนะครับ จะเป็นยังไง เริ่มกันที่ร้านนี้เด็ดมาก
Give me something, something good. Mm. I get wasted on the thought of you.
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมนูวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น oyster ทั้งหมดนะครับ all from France นี่ special gelato ใจดีมาก ให้ชิมก่อนเลย อ๋อ nice <laughs>
So that I don't have to try to forget you.
ระหว่างชมไปนะฮะ เราก็มีไวน์ขาวไปด้วย ว้าว โอ้และนี่นะฮะ ของพิเศษนะครับ นี่คือคาราซูมินะครับ หรือว่าไอ้ไข่ปลากระบอกที่แบบตากแห้งอ่ะ จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ อย่างนั้นเราจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตอนนี้คือแบบคิดถึงอะไรวะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
มาแล้ว ว้าว and the scallops นี่คาราซูมิเสิร์ฟแบบฝรั่งเขาก็กินกัน
อุ้ยของโปรดดิฉันเลยอืมไม่ได้มันอร่อยมากอะ
จริงมะตายละ
ชอบมาก
นี่นะ อันนี้คือหอยที่ชื่อว่าบูโลนะฮะ เฮ้ยมันมันใหญ่อย่างนั้นนะ
อืมใช่ไหมหวานมากแล้วมีความเค็มนิดๆอร่อยมาก มากมากแบบแมกเมกแม่กี้บอกแล้วว่าในหัวมันต้องมีอะไร
เฮ้ย
อร่อยมาก บอกแล้วว่าไอเนี่ยอร่อย
ใบมาก
กินมากสิ
ใบมาก
กินมากสิ
เฮ้ยกินเลย
แม่ก็อยากกิน
อือหือ
อร่อยไหมครับ มันเป็นหอยตระกูลของหอยลาย มันคือ clam แต่เป็น clam ยักษ์ ว้าว โหสดมาก อร่อยจริงๆ นี่นะ อันนี้เป็นจิลาโดนะฮะ จิลาโดเนี่ย ฉายาของเขานะครับ คือ Rolls Royce of Oyster นะฮะ
ไม่ ของจริงไหม
เอาจริงๆกินที่เมืองไทยว่าอร่อยแล้ว นี่กินถึงแหล่งอ่ะ
ได้ครับ
นี่คือ scallop นะ เอามาทำแบบซาชิมิ หรือว่าแบบทำเป็นคาปัชชิโอนะ ผมไม่เคยกิน scallop ฝรั่งเศสมาก่อนนะ หอยเชลล์ฝรั่งเศส เฮ้ย อร่อย คือตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก ไม่เหมือนหอยเชลล์ญี่ปุ่น หรือว่าฝั่งอเมริกานะ มันมีความหวานอร่อย นี่นะฮะ brown crab โอ้ยมันมันแน่นขนาดนี้
แน่นมาก ไข่แน่นมาก
ไข่หนาเงี้ย
บอกเลยว่ากินแล้วหลับหลับปุ๋ยปุยฝ้าย
ขอ
พี่เหมือนกินเบอร์เกอร์ปะมันเหมือนมี
เว้ย
texture สามชั้น
ลองดูนะครับ มันจะมีไข่แบบสาม layer นะ มีตรงขาว มีตรงแดงที่แข็ง แล้วก็ตรงนี้เป็นนุ่มๆอ่ะ เป็นครีมครีม
พี่ชาย พอชอ
อืม
อะไร
ฟินน่าฟิน
อร่อย
ปิดท้ายนะครับสำหรับร้านเด็ดนะครับทัวร์ยุโรปครั้งนี้โหมาอีกแล้วครับ ร้านลับแต่รสชาติเด็ดแน่นอนนะครับ วันนี้ดึกหน่อยนะครับ ขอนำเสนอเมนูที่เขาชอบกินกันดึกๆนะครับ เป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาเลยนะครับ ก็คือ Spanish food แต่ตอนนี้ผมอยู่เยอรมันนะ ซึ่งเมืองที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่ไกลจากบ้านเกิดคุณพ่อผมสักเท่าไหร่นะครับ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสตุ๊ตการ์ทนะครับ ขับรถมาแค่ สิบห้า นาที แต่ก็เอาง่ายๆว่าอยู่นอกเมืองใหญ่แล้วกันนะครับ และแถมร้านนี้นะฮะลับจริงๆครับ มาถึงปั๊บ เฮ้ย หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ตอนแรกขึ้นไปผิดนะ ขึ้นไปข้างหลังบันไดนู้นนะฮะ เป็นโรงเรียนสอนเต้นนะฮะ เต้นกันอยู่ สิบ กว่าคนหันมามองกันควับเลยนะครับว่ามาทำอะไร สรุปมาทางนี้ เราจอดรถตรงนี้นะครับ ตรงหมุดเป๊ะเลยนะ อยู่ไหนอะป้ายอยู่นี่นะฮะ ทาปาสนะครับ บอกว่าเป็นร้านอาหาร Spanish Restaurant นะครับ แล้วก็ชื่อร้านของเขาคือ Scala นะฮะ ซึ่งแอบบอกนิดนึงตอนแรกนะ ผมเดินหลงไปนู่นด้วยนะครับ ขึ้นไปถึงนะฮะ เป็นโรงเรียนสอนเต้น ลับไม่ลับนะ ผมต้องบอกว่ามาทางนี้นะฮะ นี่โรงเรียนสอนเต้นขึ้นบันไดหลังนะฮะ ส่วนร้านอาหารนี้นะครับ ทาปาสสกาล่านะครับ นี่อ่ะมากันครับ ซึ่งพอมาถึงนะครับร้านอาหารในเยอรมันนะฮะก็จะต้องกรอกแบบนี้ทุกคนนะครับว่ามาจากไหนแล้วพักอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือกฎของประเทศนี้นะฮะเยอรมัน นี่เป็นเล่นไปนะฮะ มันเป็นเฟรนช์ฟรายที่มาทั้งเปลือกนะครับ ก็คือแบบมันฝรั่งสดนะครับ เอามาทำเฟรนช์ฟราย อย่างที่บอกเสน่ห์ของทาปาส อันไหนอร่อยต้องซ้ำนะครับ โอ้โห กุ้งคือเป็นรูปหัวใจ made from heart นะครับ นี่คือเปย่านะ หรือว่าข้าวอบสเปนแล้วกันนะครับ นี่ มีกุ้งสองแบบนะครับ นี่ แล้วก็มีหอยแล้วก็รวมซีฟู้ดนะครับ จริงๆ เนี่ยทาปัสนะฮะเขาจะชอบกินกันตอนดึกๆนะ ถ้าบ้านเราทาปัสเนี่ยถ้าให้เทียบนะ มันก็คือ feel แบบข้าวต้มรอบดึกอะที่แบบจะมาแบบเล็กๆ น้อยๆ เป็นกับแกล้มไว้ drink ยามดึกอะไรประมาณนี้นะ นั่นคือทาปัส
อ่าเดี๋ยวคุณไหว้ไว้ก่อนนะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่เป็นไร โอ้ so nice โอ้ ของโปรดของครอบครัวนะฮะ Padron pepper นะฮะ นี่
อืมอยากให้ลองอร่อยมาก
โอ้โห เอาจริงๆผมบอกเลยทำยากมากไอ้แพดรอนเนี่ยมันอุณหภูมิมันต้องเป๊ะรสชาติมันต้องได้แล้วมันจะสุกพอดีนะครับผมพยายามทำหลายรอบนะมันก็ไม่อร่อยแบบเนี้ย หืม
ผู้หญิง
ค่ะ
ไทย
ว่า
half half Thai half Spain
โอ้
อ๋อสรุปคือภรรยาเป็นคนไทย
half half.
คนโคราชถึงว่าเห็นเราพูดไทยกับเราแบบ เก่งมากเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าอร่อยจริงๆรวมสามร้านทีเด็ดเป็น Hidden Gems ไม่ได้เป็นแบบร้านดังในเน็ตหรือว่ามีรีวิวอะไรมากมายนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าคัดคุณภาพให้เน้นๆนะครับถ้าใครผ่านมานะทั้งฝรั่งเศสตอนใต้ทั้ง Milan หรือว่ามาทางเยอรมันตอนใต้นี้นะครับใกล้ๆสตุ๊ตการ์ทนะครับมาลองชิมดูแล้วบอกหน่อยว่าเฮ้ยเด็ดจริงหรือเปล่าตามสไตล์แดนเนรมิตนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับอย่าลืมกดแชร์นะฮะรับรองว่าคลิปนี้มาดึกๆแน่ให้หิวกันดึกๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับ